หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเย ตันตะละโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสี เททะวะเมภิกขเวปันตาปปชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปสุชนิโกอนะริโยอนันทหัตถิโตโยจายังอัตตกิระมัฏฐานุโค ทุกโขอนะริโยอัตตถสัจจิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเทยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโทกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนะภะระปฏิตัมปิทุกขังสักขิเตนะปัจจุปทานักขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิภานันทิราคะสหคตาตัตตระตัตตราภินันทินีเสยทิถังกามตัณหาภวตัณหา ภิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธจาโคปนินิสสักโขมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัญจิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัญจิกะสันติเม ภิกขเวปุพเพ อนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิ ยาวกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวันตัง ทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรนามเกสัสสมณพราหมณียาปชายะสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมพิสัมพุทโธปัจจัญญสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวันตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสีอัฏฐหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสัพพรัมหมเกสัสสมณพราหมณียาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทปาทิอคุมปาเมวิมุตติ อายมัตติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภโวติอิทธมโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมิจจะปนะเวจากรณัสมิงอันนะมาเนอายัสมโตโกธัญญสะวิรชังวีตะมรังธัมมจักขุงทปาทิยังกิมจิสมุทยธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติปวันติเตจะภควตาสัมมาจักเกกุมภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวัติตังอปปติวัติยังสมเนนะ วาภราหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพลันหมุนาวานเกจิวาโลกัสสมินติกุมภานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวะติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามนังเทวนังสัทธังสุตวาทุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตตีเทวาทัสสมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพระนามกายิกาเทวาสัทธมนุสาเมสุง ไอตัมภควาตาทาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัติยังสมเนนะวาภาราหมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพาลุมหมุนา วาเกนะจิวาโลกัสสมิติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรันหมโลกาสัตถุอภุคันติอายัญจะ ทะสะสหสีโลกธาตุสังกปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัมปะมาโนจะโอราโลโอภโสโลเกปาตุละโหสีอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอสโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติอิติอิทังอายัสมโตโกทัญญสาอัญญาโกทัญโยเตตะวนามังอโหสีติ